อ่า ตอนนั้นไปเห็นตอนของอาอาอริยสัจสี่ในอานาปานสติ แล้วก็อ่ะ กดเข้าไป ก็เลยฟังเพียรเพ่งให้เกิดปัญญาที่สอง อ้าว มีคนเป็นเหมือนกูด้วยนี่หว่ากูไม่ได้เป็นคนเดียวเลยโลกเนี้ย เพราะว่าท่านที่ท่านพูดอ่ะ ที่เป็นสภาวะลม ลมดูลมไปมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้รายละเอียดอ้าว นะ มีมีมีอาจารย์สมภพก็เลยฟังอาจารย์สมภพอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง ฟังแทบทุกตอนเลยนะ ซื้อลำโพงบลูทูธมาให้เขาไปจ้างเขาเอาใส่ แผ่นไดรฟ์เสียบฟัง อยู่เป็นเดือนสองเดือน ฟังแต่อาจารย์สมภพเนี่ย ฟังทุก แทบทุกตอนอ่ะ ฮะ เออทีนี้เราก็เลยว่าเออ ไปจ้างเขาทำหลวงตา ตอนแรกมีเงินเท่าไหร่ก็ไปซื้อ ลำโพงบลูทูธมา จ้างเขา โหลดใส่แฟลชไดรฟ์เราทำไม่เป็นเนาะจ้างพวกร้านคอมเขา เอาไปแจก แจกครูบาอาจารย์แจกโยมฟังนะฟังเงี้ย หลวงตาไม่รู้จักท่านนะ หมดเงินเป็นล้านๆอ่ะ เฉพาะไปทำเนี่ย คืออยากให้คนอื่นรู้ทำอาจารย์องค์นี้แหละเมื่อก่อนเราไม่เทศไง เราไม่เทศ เรายังไม่ ไม่ได้มีพระสิ้นคิด นะ เราไม่พูดเราก็ยังอยู่ในป่าอยู่ แล้วอยู่มาปีสองปีสามปี เราก็ ยังไม่รับลูกศิษย์ยังไม่รับ ก็ เอาให้ เอา เทศอาจารย์สมภพเนี่ยใครมาก็เอาแจกลำโพงเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะ สี่ร้อย แผ่นไดอีก โอ้ไม่รู้กี่เครื่องไม่รู้กี่เครื่องทำหลายรุ่นมากเฉพาะเทศอาจารย์สมภพ เราก็ไม่ยังไม่รู้จักนะยังไม่ได้ไปหาท่านสักครั้งเลยนะ แต่ฟังแล้วนี่แหละ องค์นี้อย่างเงี้ย จนปีไหนอ่าแม่ชีเจิ้นมาอยู่มั้งแม่ชีเจิ้นก็เลยว่าหลวงตาเคยว่า จะพาพวกหนูไปกราบอาจารย์สมภพเออก็คิดอยู่แต่ว่าจะไปยังไงล่ะเนาะ เขาก็เลยชวนไป เพราะหลวงตาไม่รู้จัก ก็ไป กราบท่าน ที่วัดไตรสิกขา อำเภอคำตะกร้า ที่จริงหลวงตาไม่ใช่ลูกศิษย์ท่าน อะ ไม่ใช่ เพราะคนละสายงาน เราเป็นพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น อัตตาเยอะ ไปก็ไม่รู้จะท่านต้อนจะต้อนรับเราหรือเปล่า ซึ่งเราก็ยังเป็นพระไม่มีใครรู้จัก เนาะ กิ๊กก๊อกเนี่ย ปีหกสองเนาะ ไป ปีหกสอง โอ้ก็มีทองได้ทองเยอะอยู่นะ กูอยากได้คืนอยู่เพราะว่ามันห้า ห้าหมื่นกว่าแล้วบาทหนึ่ง ตอนนั้นมันยัง <laughs> ราคาไม่แพง ได้ทอง ได้เงินไปก็ถวายท่าน พอดีเขานิมนต์ไป อากาศอำนวย ก็มีคนถวายทองอีกถวายเงินอีกขากลับมาหลวงตาเอาเงินที่ก็ถวายถวายอาจารย์สมภพหมด ทั้งขาไปขากลับ ได้ชักชวนทำบุญกับท่าน ตลอดนะ พาทำเนาะ เพราะฉะนั้นธรรมที่ท่านพูดไว้เทศไว้ ถึงเป็นคุณูปการต่อนักปฏิบัติ อะ ถึงตอนนี้ท่านจะเทศไม่ได้แล้วพูดไม่ได้แล้วแต่ว่า ธรรมที่ท่านแสดงไว้ เหมือนกับ ธรรมะที่เอาลงไว้ ใน YouTube ลุกต้นๆเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้นักปฏิบัติได้ เห็นไหม อ่า ฮะ เพราะฉะนั้น ไม่ธรรมดาเนาะ ไม่ธรรมดา ครูบาอาจารย์ ยิ่งใหญ่มากในธรรม นะ เรารุ่นลูกรุ่นหลานเนาะ ผู้เคารพธรรมผู้ใฝ่ธรรม นะ ย่อม ย่อมยึดถือ นะ ผู้ที่สร้างกำลังใจ ผู้ที่ชี้ทางแสงสว่าง ในทางที่เราเดิน นะแต่เราต้องเดินเองอยู่ดีนะแต่ท่านชี้ให้กำลังใจระหว่างเดิน อ่าเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์จึง มี อ่า คุณหนูมีคุณ ต่อพวกเรามากๆเนาะ อย่าได้ลบหลู่ อย่าได้เหยียบย่ำเป็นอันขาดอ่านี่ก็เป็นถือว่าเป็นขี้เพิงขี้เทียน อ่า อาจารย์ใหญ่สมภพโชติปัญโยลูกหลาน อ่าชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ อ่า หลวงตาเคยพูดตลอดว่า ครูบาอาจารย์ อย่าได้ลบหลู่ อย่าเหยียบย่ำมันซ้ำเหยียบย่ำตัวเองเนาะ เพราะนั้นเคารพครูบาอาจารย์ไว้เหนือเส้นเก่า นะ อ่า เมื่อนี้เพิ่นได้มาเยี่ยมครูบาทุยเจ้าอาวาสมาเป็นตัวแทนดู รดน้ำเนาะ เออ นี่นะ พุ่น นั่น แมนนี่ดิ ผมนี่เป็นผู้อาศัย
เป็น ซี อี โอ
เออเอา นี่เนาะอ่า
เจ้าอาวาส
นี่เจ้าอาวาส ให้ผู้ดูแลหมู่คณะเนาะอยู่ในนี่ผมบ่มี ครูบาชัยไปทางไหนบุดิ มา หลังบ่ดีว่าสันนี่เห็นบ่ อ่ามื้อนี้จะให้เป็นตัวแทน อ่าสงน้ำเนาะ
ยังห้องกะละมัง
เอากะละมังมาห้องไป มีบ่ละกะละมัง มาห้อง เอาซ้ำก็ได้ นะ เอาผู้ใดอยากมากราบใกล้ๆก็มา อนุญาตก็มาใกล้ๆมา ลูกพาลูกชิเอาลูกพาเข้ามา นี่มาหุ่มครูบาอาจารย์มาใกล้ๆเนี่ย เออนี่ อืมอ่า อ่าสองอันสองอันไปหากะละมังสองอันนะ นี่ได้อย่างงี้ ได้ยินแต่เสียงอยากเห็นหน้าฟังคำบอกคำจาสมาเป็น <laughs> มาหมอหมอนี่ อืมเอา อืม เอา
เจ้าอาวาส
อ่านี่เจ้าอาวาสหดก่อนมานั่นน้ำเอามา อืม
เจ้าไป
เนี่ยครับอาจารย์ที่
อืม อืม เอา
นี่เด้ หดแต่ท่าบนเลย
เออเอา
ตั้งแถวเข้ามาเลย
เอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่าอ่าอ่า โอ้ยเป็นเป็นผู้อาศัย เป็นผู้อาศัย อ่ะ ก็อาศัยรุ่นใหม่นี่แหละเนาะ
หดใจแล้วขอทางเด้อ
อ่าโอ้นี่ร่องเจ้าอาวาส เอาเอาเอาเน้นทั้งเทศก่อนเอาเน้น เอาเอา เอา เอา
มีแน่หน่อย
เอา เน้นหน่อยหลายอยู่ดิ อืม
เอามาเป็นแถวแม่เลยนะ
เอาออกเลย
จะโง่ไปเลย เบิ้ลอะไรเลย
เออหดแล้วก็ออกเด้อห้องแล้วออกไปเลยหดแล้วออกไปเลย
พระหลายตัวนี้
ฮะ
พระพระหลาย
สองร้อยกว่าครับอย่างนี้ แต่ว่าไม่ชี้หลายก็
ครับ
ไม่ชี้สามร้อยสี่สิบกว่าครับสี่สิบสามสี่สิบสี่ พระสองร้อยเจ็ดสิบ นะ เน้นสิบหก
สิบหกชีวิตครับ
ฮะ
สิบหกชีวิต
แม่เน้น เนาะ อ่ะ โมหลายยักหน่อยคนมักโม อ่ะ คันมาร่วมกันกะคัก หลายอยู่ด้วยกันหน่อย ว่าบ่บ้านหมดอยู่วัดอื่นก็มีไปไว้ แม่น หลายวัดหลายวัดเนาะให้แจกออกไปเฮ็ดเนาะ อ่า วัดละเจ็ดสิบวัดละห้าสิบนะ ฮะมีมีมีอยู่ทั่ว นั่นนี่ให้พาหมู่ออกไปอยู่นะ อ่ะ อ่า ก็หลายอยู่นะ เฮ็ดข้าวดอกเดียวเฮ็ดเอวเอง
อืมพระเณรเฮ็ด
แม่น
พระกรรมกรเด้
กรรมกร
กรรมกรกรรม
แม่นเบิดปูกระเบื้องปูเฮ็ดเอาเองหมด
วิชาการ โลกแกนหลวงพ่อผมอยู่ในเพจว่ากรรมกรกรรมฐานวิชาการ
แม่น
<laughs> ที่วัดเพิ่นก็เฮ็ดเอง
แม่น
ศาลาหลังนี้ก็เฮ็ดเองคือกัน
อ่ะ อ่า มันสถานที่มันบ่ให้อยู่นี่ฮะ มันเป็นหินดานหินก็เลยเลยเนาะ อ่า ครับ
ดีแล้วครับน้ำท่วม
แม่นเฮ็ดได้ สี่ปีนี่แหละครับ อ้าวมาอยู่นี่เนาะ มาปีแรกขึ้นมาก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ มาสำรวจเบิ่งว่าจะเฮ็ดหม้องใด เฮ็ดอีหลีก็สี่ปี อ่ะ มันยากมันเฮ็ดถนนหนทางหินทุบหยังกับมือแตกหมดพุ่นแหละ
ครับ
อ่ะ
ไอ้ที่
จะสิได้มองอยู่ น้ำที่มันหายากอยู่นี่
อ๋อ
อึดน้ำจออยู่รอนี่บ่มีเลย
อันนี้ต้องตาจอยใส่นี่ ก็ต้องเข้าตรงตอนใส่ตั้งดัน
ผมไปซื้อที่หน้าก็เจ้าเจาะอยู่พุ่น
โอ้ไม่ได้
คอยทยอยเป็นล็อกเป็นล็อกขึ้นมาบ่เห็นว่าน้ำทาง
โอ้ใส่ถังผักมาเลย
แม่นใส่
ทรงทรงทรง
แม่นใส่เสมอทรงขึ้นมาแต่ละใส่เสมอแต่ละ หกเจ็ดโตพุ่นนะส่งส่งส่งขึ้นมา อ่ะ ลำบากจักน้อย อึดน้ำมาอยู่หม่องภูเขาอึดน้ำ อ่ะ มา เชื่อสิได้น้ำใส่ เนาะ อืม ไม่ซี่หดทุกคนก็บ่ได้เมื่อแล้วหมดแรงพระสงฆ์พระเจ้าพระสงฆ์หมู่ใหญ่เนาะอยู่นี่ถือว่าเป็นหมู่ใหญ่ เวลาบิณฑบาตสองร้อยกว่ารูปผู้เมื่อนะ นั่งสุดเลยเลยครับ
ครับ
เมซี่ก็จนสุดเพื่อนนั่งกินข้าวน้ำกัน เนาะ อ่า เนี่ยความยิ่งใหญ่ของธรรมะอาจารย์สมภพโชติปัญโญ นี่นี่ก็เปิด ธรรมะเพื่อนนั่นแหละ นะใส่ให้ฟังสลับกับหลวงตาเนี่ย นะ อ่า เพราะว่า บางทีก็เป็นกำลังใจ เวลาเขาติดขัดติดอย่างกับฟังเข้าไปมันก็โล่งนะ อ่ะ
ไม่เลย เลยตัว ตัวน้อย
จัวหน่อย ฮะ อ่า
ตัวน้อยเลย
ไม่ใช่อยากหดคู่คนอยู่บ่ หด เอามากกับหดกูว่ามื้อนี้หาโมงแรงพุ่นละ ฮะ
แค่อย่างเลย
เอา
เร็ว
เปียก
บ่เปียกบ่ย่านดอกศาลาเปียกอ่า อ่า
ไปพบกับเขาข้าง
เอา
ถ้าสัตว์ถ้าสัตว์จะเอาเป็นแถวครับแล้วพอยางไปสุดแหละ
แม่นแม่นแม่นเอา
เห็นอยู่วัด
ผู้ผู้ใดล่ะสิถืออันขันให้ บอกหลวงตาว่าละตัวพระกันซื้อยาอันปืนฉีดน้ำไว้เวลา หลวงพ่อผ่านไปกัน นะ เนาะ เอาถือขันผู้หนึ่งอะไรเนาะให้เพิ่นไปเนาะ อ่า
เตรียมไว้ ขวดก็ ข้าง
เสกุลขึ้นรถแล้วนี่สิโอ้ยเดี๋ยวสิหัดขับไว้อยู่หรอก เขาผสมมาอยู่กับมี่ผสมน้ำอบน้ำหอม อ่า
อาไปพร้อม
บ่นะ บ่บ่ต้องบ่ต้อง
เอาเกลือมาขัดความยังผิวจะขาว
ฮะฮะ ฮะ บอกเขาสิหมื่นบ่เอาดอก อ่ะ เขาหมื่นหนึ่งเขาบอกใครหมื่นเขาอยากได้แสน เอาเอาผู้ใดอยากเสียเงินก็เสียเด้อ ฮะ กูนี่จะเอากระมังกันกูจะเอาเงิน ฮะ
มีพระอยากรดน้ำหลวงตาเลย
แล้วเราค่อยลดวัน โอ้ยเนี่ยมันยากหรอก ลื่นครบไม่คุบไม่ซี่ซะวะ เอออยากให้กูอยู่ฝั่งไหนกันแน่เนี่ย กูว่าแล้วมันลดกูจนได้เห็นไหมเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวสิเป็นเจ้าภาพถวายนิ้วแช่เพิ่นดอก
สาธุสาธุสาธุ ถวายเงินเนี่ยค่อยค่อยถวายร่วมกันเราถวายได้ผู้ใดอยากถวาย เนาะมันสา สาธุ เอาถวาย ถวายที่หลังก็ได้เด้อเงินเด้อ ร่วมใส่หลายๆจังเอาไปถวายที่เดียวมันสิซา อย่ามัวแต่พวกบอกว่ามันสิซาคำทางเลยเพิ่นว่าจักเย็นจักฮ้อนบ่ได้ทั้งขัง น้ำเอาสาธุสาธุ เอา สาธุเอาจักน้ำเย็นน้ำอุ่นคุณจะเป็นไข่กับมื้อนี้ละ มีมีทั้งน้ำเย็นน้ำร้อนบ่เลย มื้อนี้ได้ อ่า กราบ อ่ามุทิตา อ่าพระอาจารย์ใหญ่สมภพโชติปัญโย นะได้รดน้ำขอบุญขอคุณเนาะ อ่ากรรมใดเนาะ ที่เคยลงเกินกรรมใด อ่า อ่า โดยเจตนาหรือบ่เจตนาก็ตามขออโหสิกรรมเนาะและก็บุญใด เนาะ ที่พวกข้าพเจ้าได้ทำมา บำเพ็ญมา อ่าจงอ่าอ่าให้มอบตอบบุญแทนคุณพระอาจารย์สมภพโชติปัญโย นะ อ่าผู้มีคุณอันประเสริฐต่อไทเฮาเนาะ อ่าลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ขอกราบ อ่าน้อม มุทิตาโดยเสียงเก่าเนาะสาธุ สาธุ สาธุ